สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี สองพันหกสิบเจ็ด โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ เก้า กันนะครับ เครดิตโจทย์จาก Twitter แมท ฟอร์ ทู ครับ โจทย์กำหนดให้ square root หกสิบเจ็ด บวก square root k ครับ ลบกับ square root หกสิบเจ็ด ลบ square root k มีค่าเท่ากับ สิบ โจทย์ให้หาค่าของ k ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์ครับ ผมสมมติให้ตัวแปร square root หกสิบเจ็ด บวก square root k เป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบ square root หกสิบเจ็ด ลบ square root k เป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ก็คือจะสมมุติว่าให้ตัว square root หกสิบเจ็ด บวก square root k สมมติว่าเป็นตัวแปร a ครับ แล้วก็สมมติให้ square root หกสิบเจ็ด ลบ square root k เป็นตัวแปร b นะครับ จากตรงนี้ทำให้ได้สมการใหม่ว่าตัว a ลบกับ b มีค่าเท่ากับ สิบ นอกจากนี้พอมาลองพิจารณาตัว a กับ b กันอีกครั้งนะครับ เราจะพบว่า a กับ b มีความสัมพันธ์กันเล็กน้อยนะครับ โดยผมจะเอ่อจัดรูปความสัมพันธ์เนี่ย โดยให้กำจัดตัวแปร square root k ออกไปนะครับ เพื่อจะได้คิดเลขได้ง่ายขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะครับเนาะ ก็สังเกตนะครับ พบว่าตัว a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ย มันจะกำจัดตัวแปร square root k ออกไปได้นะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบเจ็ด บวก square root k ครับ แล้วก็บวกกับ หกสิบเจ็ด ลบ square root k นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นั่นเองครับ อ่านี้เก็บไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เออผมจะพยายามจัดรูปเพื่อพยายามหาค่าความสัมพันธ์ของ a กับ b ให้ได้มากขึ้นนะครับ ก็เลยผมจะนำสมการที่หนึ่งเนี่ยมายกกำลังสองนะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงกับตัว a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ แล้วก็เผื่อจะได้กำจัดตัวแปรได้ง่ายขึ้นครับ เมื่อนำหนึ่งมายกกำลังสองนะครับ ตัว a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ครับ ทีนี้เรารู้ว่าตัว a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองเนี่ย มันมี a กำลังสองบวก b กำลังสองอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเรารู้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับ จึงกลายเป็น หนึ่งสามสี่ ลบ สอง เอ บี มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น สอง เอ บี จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งสามสี่ ลบ หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น เอ บี ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสี่ หารด้วยสอง เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้เก็บเอาไว้ครับ ต่อมานะครับ เรารู้ว่า เอ บี มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ a คูณ b มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นก็นำตัว a กับ b มาคูณกันเลยครับ ก็จะกลายเป็นตัว หกสิบเจ็ด บวก square root k คูณกับ หกสิบเจ็ด ลบ square root k แล้วทั้งคู่ก็ใส่ square root ด้วยนะครับ ก็กระจายเข้าไปคูณก่อนก็ได้ครับ จะกลายเป็น หกสิบเจ็ด ยกกำลังสองครับ ลบ square root k กำลังสองก็จะกลายเป็น k นะครับ แล้วก็เออมี square root ข้างนอกด้วยเนาะ มีค่าเท่า สิบเจ็ด ครับ จากนั้นผมยกกำลังสองทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ กลายเป็น หกสิบเจ็ดกำลังสองลบ k มีค่าเท่า สิบเจ็ดกำลังสองครับ เพราะฉะนั้น k ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบเจ็ดกำลังสองลบกับ สิบเจ็ดกำลังสองนะครับ เราอาจจะยกกำลังสองแล้วก็ค่อยมาลบกันก็ได้เนาะ แต่ว่าผมจะใช้เรื่องผลต่างกำลังสองมาช่วยนะครับ มันจะกลายเป็น หกสิบเจ็ด บวก สิบเจ็ด คูณกับ หกสิบเจ็ด ลบ สิบเจ็ด นะครับ จึงกลายเป็น หกสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ด กลายเป็น แปดสิบสี่ ครับ หกสิบเจ็ดลบสิบเจ็ด กลายเป็น ห้าสิบ เพราะฉะนั้น k ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่พันสองร้อย นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้คำตอบ k คือ สี่พันสองร้อย นะครับ ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ